สวัสดีค่ะ ช่องพี่ณจ๋านะคะ วันนี้ป้านกมารายงานตัวอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวมาฝากให้กับทุกๆท่านนะคะ สิบสี่ สถานที่ลึกลับรอบโลกที่มนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าโบราณสถานหรือว่าอารยธรรมโบราณบางแห่งบนโลกนั้นเนี่ยมีอายุอานามมานับพันๆปีนะคะ แต่ทำไมลักษณะสถาปัตยกรรมนั้นช่างดูยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็มีโครงสร้างที่ซับซ้อนจนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นฝีมือของคนในยุคโบราณนะคะ แม้ว่าจะมีผู้คิดค้นทฤษฎีที่น่าเชื่อถือออกมามากมาย แต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนจะกลายเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อนะคะ หลายฝ่ายจึงตั้งข้อสงสัยว่าหากไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ ก็อาจเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาเหนือกว่าเราจากดวงดาวอื่นนะคะ ที่เราเรียกว่ามนุษย์ต่างดาวนั่นเองนะคะ ทฤษฎีเรื่องสิ่งมีชีวิตจากต่างพิภพนั้น เป็นหนึ่งในความเชื่อที่มีมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ บางส่วนก็ว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระนะคะ แต่จากหลักฐานที่นักโบราณคดีได้ค้นพบในสถานที่ต่างๆ ก็พอจะทำให้เชื่อได้ว่าเรานั้นอาจไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวในจักรวาลนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวจากรอบโลกนะคะ ที่มีความเชื่อแล้วก็หลักฐานที่ว่าเคยมีมนุษย์ต่างดาวมาเยือนโลกของเรานะคะ กับ สิบสี่ สถานที่ลึกลับรอบโลกที่เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนค่ะ สถานที่แรกนะคะ Crop Circle ค่ะ เป็นวงกลมประหลาดกลางทุ่งนะคะ สถานที่นี้อยู่ในแถบประเทศยุโรปนะคะ ตามทุ่งข้าวโพด ข้าวสาลี ข้าวบาเล่ แล้วก็ถั่วเหลืองนะคะ Crop Circle นั้นถูกพบครั้งแรกในปี คศหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ ที่ประเทศอังกฤษนะคะ วงกลมประหลาดที่เกิดจากต้นพืชนั้นเนี่ยได้ล้มลงโดยที่ก้านจะไม่หักเลยซะทีเดียวนะคะ แต่ว่าจะงอลงมาประมาณหนึ่งนิ้วจากพื้นดินนะคะ กินอาณาเขตกว้างกระจายไปทั่วทุ่งนะคะ เมื่อมองจากมุมสูงจึงจะเห็นเป็นรูปทรงเรขาคณิตที่มีความสลับซับซ้อนนะคะ ถึงปัจจุบันนี้มีการรายงานว่าพบ Crop Circle กว่า หนึ่งหมื่น ครั้งนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดทางภาคใต้นะคะ แล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในรัศมี ห้าสิบ ไมล์จาก สโตนเฮนจ์ นะคะ Crop Circle เนี่ยในยุคแรกๆมักเป็นรูปทรงกลมหรือว่าวงกลมกับวงแหวน แต่ในยุคหลังจากปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมานะคะ ขนาดแล้วก็รูปแบบของมันเนี่ยจะเริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆค่ะ ในช่วงแรกมีรายงานจากแหล่งข่าวต่างๆในอังกฤษนะคะ กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า Crop Circle นั้นเกิดขึ้นจากฝีมือของคนกลุ่มหนึ่งนะคะ แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยเรื่องราวก็ถูกเปิดเผยว่าเรื่องนี้เป็นเพียงความพยายามที่จะปิดข่าวลือเรื่องมนุษย์ต่างดาวของกระทรวงความมั่นคงของประเทศอังกฤษนะคะ กระทั่งปีคศสองพันนะคะ มีกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า Circle Maker นะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่าตนเองนั้นเป็นผู้สร้าง Crop Circle ที่วิจิตรพิสดารหลายสิบแห่งทางภาคใต้ของอังกฤษนะคะ มากว่า สิบเอ็ด ปีค่ะ ปัจจุบันจึงมีผลการศึกษาว่าร้อยละแปดสิบของ Crop Circle เป็นฝีมือของมนุษย์เองค่ะ ส่วนที่เหลือนั้นยังเป็นปริศนาอยู่นะคะทฤษฎีหลายทฤษฎีถูกตั้งขึ้นมาเพื่อตอบคำถามนี้ มันอาจเป็นข้อความหรือภาษาที่ใช้สื่อสารกันระหว่างมนุษย์ต่างดาว หรืออาจเป็นแค่วงกลมที่สร้างขึ้นมาเพื่อเรียกร้องความสนใจก็เป็นได้ค่ะ สถานที่ที่สองนะคะ Ancient Cave นะคะ ภาพวาดโบราณในถ้ำหินค่ะ พบตามถ้ำโบราณหลายแห่งทั่วโลกค่ะ ศิลปะโบราณอายุราวหลายพันปีที่ชวนให้เชื่อว่ามนุษย์สมัยก่อนเคยติดต่อกับเทพเจ้าหรือว่าผู้ที่มาจากฟากฟ้านะคะ สิ่งที่น่าแปลกก็คือภาพเขียนเหล่านี้เนี่ยมีปรากฏอยู่ทั่วโลกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ภาพเขียนจานบินและมนุษย์ต่างดาวที่ทะเลทรายซาฮารานะคะ อายุประมาณ หกพัน ปีก่อนคริสตกาลค่ะ หรือว่าจะเป็นภาพวาดตามผนังของชนเผ่าอบอริจินที่เมืองคิมเบอรีนะคะ อายุประมาณ ห้าพัน ปีก่อนคริสตกาลค่ะ สถานที่ที่สามนะคะ The Bermuda Triangle นะคะ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาน่านน้ำอาถรรพ์ค่ะ อยู่บริเวณมหาสมุทรแอตแลนติกภาคตะวันตก ไปจนถึงตอนใต้ของรัฐฟลอริดาแล้วก็เปอร์โตริโกนะคะ อาณาเขตลึกลับที่ปัจจุบันยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าเหตุใดทุกสิ่งที่ผ่านไปบริเวณนั้นจึงได้หายสาบสูญไปเสมือนไม่ได้มีตัวตนอยู่บนโลกนี้นะคะ นักวิทยาศาสตร์ นักสมุทรวิทยาแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ต่างก็พยายามหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น หนึ่งในทฤษฎีที่ใช้อธิบายก็คือเป็นไปได้ว่าอาจมีมนุษย์ต่างดาวหรือว่ามนุษย์ที่อาศัยอยู่ใต้มหาสมุทรบริเวณนั้นนะคะ ที่ต้องการขโมยเรือหรือว่าเครื่องบินแล้วก็สิ่งมีชีวิตลงไปใต้มหาสมุทรเพื่อศึกษาหรือว่าทดลองบางอย่างนะคะ ข้อสันนิษฐานนี้ก็สอดคล้องกับรายงานที่ว่ามีผู้พบเห็นจานบินลึกลับร่อนไปร่อนมาเหนือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอยู่หลายครั้งค่ะ สถานที่ที่สี่นะคะ Easter Island ยักษ์ใหญ่แห่งเกาะอีสเตอร์ค่ะ สถานที่ที่เกาะอีสเตอร์มหาสมุทรแปซิฟิกประเทศชิลีนะคะ เกาะปริศนาโดดเดี่ยวกลางมหาสมุทรแต่กลับมีรูปสลักหินลึกลับขนาดมหึมากว่า แปดร้อย รูปนะคะ เรียงรายอยู่เต็มเกาะที่ไม่มีคนอาศัยอยู่นะคะ มีผู้อธิบายว่าเป็นฝีมือของชาวพื้นเมืองโพลินีเซียน ที่เข้ามาตั้งรกรากในปีคศสี่ร้อยนะคะ แต่ด้วยวิวัฒนาการในอดีตนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะลากหินหนักถึง เจ็ดสิบห้า ตันมาตั้งตามชายฝั่งได้ค่ะ สถานที่ที่ห้าค่ะ ซักไซโอมัน กำแพงหินป้อมปราการยักษ์ที่เมืองคักโซประเทศเปรูค่ะ เมื่อนึกถึงโบราณสถานในเปรูนะคะ ส่วนใหญ่คงนึกถึงนครสาบสูญหรือมาชูปิชูนะคะ แต่ยังมีอีกสถานที่ที่สร้างความฉงนได้มากกว่ามหานครบนภูเขานะคะ นั่นก็คือซักไซโอมันนะคะ กำแพงหินประหลาดที่ขนาดใหญ่โตมโหฬารนะคะ แต่ละก้อนนั้นสูงถึง หก เมตร ยาวสุด สี่ร้อย เมตรนะคะ คาดว่าสร้างในช่วงปีคศเก้าร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ความพิเศษของมันก็คือหินแต่ละก้อนมีรอยตัดที่ปราณีตนะคะ ราวกับตัดด้วยเครื่องมือทันสมัย นักวิจัยส่วนมากเชื่อว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นป้อมปราการนะคะ แต่คำถามก็คือวิธีการสร้างและการขนย้ายหินปูนหนักราว สองร้อย ตันมายังหุบเขานั้น คนโบราณเขาทำได้อย่างไรกันนะคะ สถานที่ที่หกนะคะ Stonehenge กลุ่มหินปริศนาแห่งอังกฤษค่ะ อยู่ที่ทุ่งราบซาลิสเบอรีทางตอนใต้ของอังกฤษนะคะ Stonehenge ตั้งอยู่กลางทุ่งราบซาลิสเบอรีนะคะ มีจำนวนแท่งหินทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง ก้อนค่ะ ตั้งเรียงเป็นวงกลมซ้อนกันถึง สาม วง แล้วก็วางเรียงในลักษณะที่ต่างกันนะคะ ทั้งวางนอน วางพาดกัน แล้วก็วางตั้งขึ้นนะคะ นักวิทยาศาสตร์ได้คำนวณอายุของหินกลุ่มนี้นะคะ พบว่าน่าจะถูกสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ สามพัน ถึง สองพัน ปีก่อนคริสตกาลค่ะ เรื่องที่น่าสนใจก็คือหินแต่ละก้อนแต่ละชั้นนั้นมีอายุไม่เท่ากันนะคะ และถูกนำมาจากต่างสถานที่ต่างยุคกันค่ะ บริเวณที่ราบดังกล่าวไม่มีหินขนาดมหึมานี้อยู่เลย ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือมาจากทุ่งมาโบโลนะคะ ที่อยู่ไกลออกไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรค่ะ คำถามก็คือสมัยนั้นไม่น่ามีเครื่องทุ่นแรงอย่างที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ รวมถึงนำหินมาขัดแต่งให้มีความเหลี่ยม ความมน มีสลักและก็มีเดือย ซึ่งจะทำให้หินพาดกันได้อย่างพอดีค่ะ ว่ากันว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวที่มาเยือนโลก โดยใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยในการสร้างนะคะ บางก็ว่าเป็นผลงานศิลปะของยักษ์ในยุคก่อนค่ะ สถานที่ที่เจ็ดนะคะ Nazca Lines ลายเส้นขนาดยักษ์สร้างขึ้นเพื่อให้มองลงมาจากฟ้านะคะ อยู่ที่ที่ราบนัสกาประเทศเปรูค่ะ ลายเส้นลึกลับกลางทะเลทรายนัสกานะคะ ประเทศเปรู ลักษณะมีการขีดเน้นอย่างจงใจแล้วก็ประณีตนะคะ ขนาดใหญ่โตถึง สองร้อย เมตรนะคะ แล้วก็รูปทั้งหมดเนี่ยครอบคลุมเนื้อที่กว่า ห้าร้อย ตารางกิโลเมตรนะคะ ท้าทายแดดลมฝนเป็นเวลากว่า สองพัน ปีค่ะ มีตั้งแต่ภาพวาดง่ายๆอย่างรูปทรงเรขาคณิตทั่วไป จนถึงภาพสัตว์ประเภทต่างๆนะคะ ทั้งนกปลาวาฬ ลิง แมงมุม นกฮัมมิงเบิร์ดนะคะ ซึ่งที่เปรูไม่มีนกชนิดนี้นะคะ คาดว่าอายุประมาณ หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาลค่ะ แม้ว่าจะเป็นลายเส้นง่ายๆนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาแล้วก็การวางแผนอย่างมากนะคะ เพราะว่าจะต้องมองเห็นให้ชัดจากท้องฟ้าค่ะ มองจากพื้นดินจะเห็นเป็นเพียงคลองหรือว่าถนนเท่านั้นนะคะ บางเส้นนั้นลากยาวไปไกลพาดข้ามภูเขาเลยค่ะ ปัจจุบันยังคงเป็นปริศนานะคะว่าเหตุใดชาวนัสกาจึงต้องทุ่มเทวาดภาพสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยไม่อาจมองเห็นได้ค่ะ สถานที่ที่แปดค่ะ เดนเดรา Temple สิ่งประดิษฐ์ผิดยุคนะคะ อยู่ที่เมืองเดนเดราประเทศอียิปต์ค่ะ ภายในวิหารเดนเดราของชาวไอคุปประเทศอียิปต์นะคะ ปรากฏภาพสลักของสิ่งที่ไม่น่าจะมีในสมัยนั้นนะคะ นั่นก็คือหลอดไฟฟ้าค่ะ ทั้งๆที่กว่าเราจะมีหลอดไฟฟ้าใช้เนี่ย ก็หลังจากที่โทมัสอันวาเอดิสันเขาค้นพบนั่นนะคะ ในภาพสลักเนี่ยยังมีรูปของตัวเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ยังไปสอดคล้องกับเรื่องที่ว่าภายในพีระมิดไม่มีคราบเขม่าวควันใดๆเลย ทั้งที่ภายในนั้นมืดมากนะคะ แล้วก็ยากต่อการสร้างค่ะ หรือวาดภาพในที่มืดทึบขนาดนั้นนะคะ ถึงอย่างไรก็ตาม หากนี่ไม่ใช่วิทยาการอันก้าวหน้าแล้ว ภาพสลักนี้อาจมีความหมายอย่างอื่นในเชิงสัญลักษณ์ก็ได้นะคะ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลอดไฟเลยก็ได้นะคะ สถานที่ที่เก้า Pyramids of Giza มหาพีระมิดแห่งเมืองกีซ่าประเทศอียิปต์ค่ะ บนโลกใบนี้นะคะ มีพีระมิดที่ถูกสร้างขึ้นมามากมายหลายประเทศกระจายอยู่ทั่วโลกนะคะ ทั้งที่คนในสมัยก่อนนั้นไม่น่าจะมีการเดินทางไปมาหาสู่กัน หรือว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันได้ง่ายๆนะคะ แต่ว่าพีระมิดที่โด่งดังที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นสิ่งมหัศจรรย์ยุคเก่าของโลกเพียงหนึ่งเดียวที่คงสภาพสมบูรณ์มาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ก็คือพีระมิดแห่งเมืองกีซ่านั่นเองนะคะ พีระมิดแห่งเมืองกีซ่าสร้างมาเมื่อประมาณ สี่พันห้าร้อย ปีมาแล้วนะคะ สร้างด้วยหินทรายตัดเป็นแท่ง หนักประมาณก้อนละ สอง ตันนะคะ มากกว่า สอง ล้านก้อนนะคะ บางก้อนนั้นหนักถึง สิบหก ตันเลยทีเดียวค่ะ ซ้อนกันไปเรื่อยๆ จึงทำให้มันมีความคงทนนะคะ เชื่อกันว่าอยู่ได้นานถึง ห้าพัน ปีค่ะ แม้จะถูกใช้เป็นสุสานฝังพระศพของฟาโรห์นะคะ แต่ว่ามีความลับมากมายของมันยังไม่ได้ถูกไขให้กระจ่างนะคะ ทั้งเรื่องวิธีการสร้างที่ดูแล้วล้ำหน้ากว่าผู้คนในสมัยนั้นมากนะคะ แล้วก็ทิศทางที่กลุ่มพีระมิดหันหน้าไปทางกลุ่มดาวโอไรออนนะคะ คล้ายกับว่าจะบอกถึงทิศทางของดวงดาวนอกโลกค่ะ สถานที่ที่สิบนะคะ เตโอติฮวากัน เมืองโบราณที่ไม่รู้ว่ามีใครสร้างนะคะ อยู่ที่ประเทศเม็กซิโกนะคะ ตั้งอยู่ห่างจากเม็กซิโกซิตี้ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรค่ะ เตโอติฮวากันแปลว่ากรุงเทพนะคะ หรือ City of the Gods นั่นเองค่ะ เป็นเมืองโบราณยุคเมโสอเมริกันที่ชาวแอชแท็กมาค้นพบเข้านะคะ แล้วก็ตั้งชื่อเมืองให้ค่ะ ตอนที่มาพบนั้นเนี่ยที่นี่ก็เป็นเมืองร้างอยู่แล้วนะคะ จึงไม่อาจรู้ได้ว่าใครสร้างไว้กันแน่ค่ะ นักโบราณคดีคาดกันว่าที่นี่น่าจะมีอายุประมาณ สองพัน กว่าปีค่ะ มีการเริ่มต้นตั้งถิ่นฐานเมื่อประมาณ หนึ่งร้อย ปีก่อนคริสตกาล และน่าจะเคยเป็นศูนย์กลางอำนาจของอาณาจักรบริเวณนี้ค่ะ แล้วก็มีผู้คนอาศัยอยู่เกินแสนคนเลยทีเดียวค่ะ จากซากโบราณสถานนั้นมีการค้นพบเครื่องมือ จิตรกรรมฝาผนัง ระบบคมนาคม แล้วก็การทำเกษตรกรรมที่มีการใช้อุปกรณ์ก้าวหน้ามากในยุคนั้นนะคะ แต่ที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของเมืองนั่นก็คือพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์นะคะ Pyramid of the Sun ค่ะ แล้วก็พีระมิดแห่งดวงจันทร์หรือว่า Pyramid of the Moon นะคะ โดยเฉพาะพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์นั้นเนี่ยมีขนาดใหญ่โตมโหฬารมากนะคะ แต่ยังมีความสูงเพียงครึ่งเดียวของมหาพีระมิดเมืองกีซ่านะคะ ที่สำคัญเนี่ยมันยังถูกสร้างโดยวาง layout เดียวกันกับพีระมิดที่อียิปต์ด้วยนะคะ คือมีแนวเรียงกันตามกลุ่มดาวโอไรออนนั่นเองค่ะ จะบังเอิญเกินไปหน่อยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ สถานที่ที่ สิบเอ็ด นะคะ หินปริศนาตัว H นะคะ หรือว่า H Puma Punku นะคะ อยู่ที่ประเทศโบลิเวียค่ะ ภูมาพันกูนั้นเป็นซากปรักหักพังของกำแพงขนาดใหญ่ในประเทศโบลิเวียนะคะ เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อของอาณาจักรอินคาค่ะ ความอัศจรรย์ก็คือซากของหินรูปตัว H นั้นที่รอยตัดนั้นช่างราบเรียบราวกับถูกตัดด้วยของมีคมค่ะ ไม่มีกระทั่งรอยแตกรอยร้าวสักนิดเดียวเลยนะคะ ไม่มีผู้ใดทราบได้ว่าหินเหล่านี้สร้างอย่างไรนะคะ ขนมาจัดวางได้อย่างไรหรือว่าวัตถุประสงค์คืออะไรนะคะ สถานที่ที่ สิบสอง นะคะ ตุ๊กตาดินเผาโบราณโดะงูนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตุ๊กตาโดะงูนั้นถูกค้นพบในหลายพื้นที่ในญี่ปุ่นนะคะ ตั้งแต่แถบคิวชูไล่ขึ้นเหนือไปจนถึงโทโฮกุ แล้วก็ฮอกไกโดนะคะ ยกเว้นในโอกินาวานะคะ ที่ไม่พบเลยนะคะ ชิ้นเก่าแก่ที่สุดที่พบเนี่ยอายุประมาณ หนึ่งหมื่น ปีนะคะ มักปั้นเป็นมนุษย์รูปร่างประหลาดนะคะ สวมใส่เครื่องแต่งกายหรือว่าเครื่องประดับที่ดูไม่ได้มาจากยุคสมัยนั้นเลยแม้แต่น้อยนะคะ บางก็ว่าตุ๊กตาโดะงูนั้นสร้างขึ้นเพื่อเลียนแบบเทพเจ้าตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนามว่าฮิโตโคโตนุชินะคะ ผู้สอนมนุษย์ให้รู้จักการสร้างสรรค์วิทยาการต่างๆ รวมไปจนถึงอาวุธด้วยค่ะ สถานที่ที่ สิบสาม นะคะ ก้อนหินยักษ์แห่งนารา มัตสึดะโนะอิวาฟุเนะที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ น้อยคนจะรู้นะคะว่าที่จังหวัดนาราประเทศญี่ปุ่นนั้น ก็มีอะไรที่มากกว่าวัดวาอารามในฐานะเมืองหลวงเก่าอยู่เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือก้อนหินปริศนามัตสึดะโนะอิวาฟุเนะนะคะ ที่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านอาซุกะ คาดว่ามีอายุอยู่ในช่วงปีคศ สองร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อยห้าสิบสอง หรือที่ชาวญี่ปุ่นเรียกว่ายุคโคฟุนจิไดนะคะ ลักษณะคือเป็นหินแกรนิตทั้งก้อน มีความยาว สิบเอ็ด เมตร กว้าง แปด เมตร สูง สี่จุดเจ็ด เมตรนะคะ หนักประมาณ แปดร้อย ตันค่ะ ที่ส่วนยอดมีรอยตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด หนึ่ง ตารางเมตรแบบพอดีเป๊ะอยู่ สอง ช่องนะคะ ซึ่งก็ยังไม่มีใครหาคำตอบได้ว่าหินก้อนนี้มาจากไหน อยู่ๆมาตั้งตรงนี้ได้อย่างไร และเพื่ออะไรค่ะ สิ่งที่พอจะคาดการณ์ได้บ้างก็คือ ในบริเวณหมู่บ้านอาซุกะนั้น มีหินรูปร่างประหลาดอยู่ไม่น้อยนะคะ และส่วนมากก็ถูกใช้เพื่อการสักการะบูชา หรือว่าประกอบพิธีกรรมโบราณนะคะ และจากชื่อของหินที่ว่ามัตสึดะโนะอิวาฟุเนะนั้น ถ้าแปลตรงๆจะหมายถึงเรือหินแห่งมัตสึดะค่ะ ซึ่งมัตสึดะนั้นเป็นชื่อของทะเลสาบที่ปัจจุบันแห้งขอดไปนานแล้วนะคะ จึงมีการคาดเดากันว่าหินก้อนนั้นเนี่ยน่าจะมาจากอดีตทะเลสาบแห่งนี้นี่เองค่ะ ส่วนวัตถุประสงค์การสร้างนั้นบางก็ว่าเพื่อใช้สำหรับสังเกตการตำแหน่งของดวงดาวในสมัยโบราณนะคะ บางก็ว่ามันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสุสานเก่าเท่านั้นเองค่ะ แต่ก็ยังคงมีคำถามว่าแล้วคนยุคนั้นเขาใช้อะไรในการสร้างแล้วก็ตัดก้อนหินให้เรียบเนียนได้ขนาดนี้ค่ะ สถานที่ที่ สิบสี่ นะคะ วิหารไกรลาส วิหารศักดิ์สิทธิ์จากหินยักษ์ประเทศอินเดียค่ะ วิหารไกรลาสอยู่ในรัฐมหาราชตาระนะคะ ประเทศอินเดีย มหาวิหารแห่งนี้สร้างถวายแด่พระศิวะนะคะ ที่สร้างจากการแกะสลักหินก้อนใหญ่ยักษ์ถึง สี่แสน ตันเลยนะคะ โดยเริ่มแกะสลักจากด้านบนลงไปด้านล่างเรื่อยๆนะคะ ผลงานแกะสลักรอบๆวิหารเองนั้นยังมีความประณีตบรรจง แล้วก็สมมาตรราวกับมีการวัดคำนวณทุกส่วนอย่างละเอียดค่ะ โดยที่สมัยนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีการก่อสร้างที่ทันสมัยแต่อย่างใดนะคะ มีเพียงค้อนและก็สิ่วธรรมดาเท่านั้นเองค่ะ จึงเรียกได้ว่าหากไม่ได้มาจากแรงศรัทธาล้วนๆแล้วแล้วก็อาจทำให้เราเชื่อได้ว่าที่นี่เป็นผลงานก่อสร้างของมนุษย์ต่างดาวเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ สิบสี่ สถานที่ลึกลับรอบโลกนะคะ ที่มนุษย์ต่างดาวอาจจะเคยมาเยือนนะคะ ค่ะ ถ้าถูกใจกันยังไงก็ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องพี่นะจ๋าก็จะมีเรื่องราวดีๆมาฝากให้กับทุกๆท่านอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ